สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Thing Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick A Card กันนะคะ ขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
I look around me, everything is all the same.
ความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นั้นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูความคิดของเขากันแบบกรุบกริบนะคะ ว่าในตอนนี้เนี่ยความคิดของเขาที่มีต่อคุณ actually แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด สาม กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนจะให้เลือก Swan นะคะ ก็คือหงส์นะคะ จะเป็นหงส์คู่นะคะ ซึ่งในยะของหงส์คู่แล้วเนี่ยค่อนข้างโรแมนติกเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหมายถึงสัญลักษณ์ของการ reunion ระหว่าง twin flame นะคะ ถ้าช่วงนี้เนี่ยใครเห็นหงส์คู่บ่อยเตรียมตัวได้ reunion แน่นอนเลยค่ะ แต่หัวข้อวันนี้นะคะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของ twin flame อย่างชัดเจนนะคะ เรามาดูเรื่องคนคนของคุณค่ะ คู่กรณีของคุณเนี่ยว่าเขามีความคิดที่มีต่อคุณอย่างไรบ้างนะคะ โดยในกองแรกนะคะ ถ้าทุกคนเห็นค่ะก็จะเป็นน้องหงส์นะคะ ที่ทำเป็นรูปหัวใจนะคะ จะเป็นหัวใจที่ไม่เท่ากันด้วยนะ เป็นหงส์พี่หงส์น้องนะ หงส์หนุ่มหงส์สาวนะคะนะอันนี้ก็คือกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นหงส์ที่กำลังเข้าหากันนะคะ ก็ดูโรแมนติกหนึ่งกลุ่มเลยนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ก็จะประสานกันเป็นรูปหัวใจนะคะ จะเป็นรูปหัวใจแบบห่างๆนะคะ และกองสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะ ก็คือหงส์ที่ใกล้ชิดกันสบตากันอย่างหวานซึ้งเลยนะคะ โรแมนติกมากเลยนะ รักกองไหนชอบกองไหนค่ะ เลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องเครกูด้วยนะคะ สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่นะคะนะถ้าใครกดไลค์เนี่ยน้อง Baby Yoda จะดีใจมากๆเลยนะคะ so if you are ready เรามา find out กันเลยดีกว่าว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะ so let's get started ค่ะ
I've been having mental breaks along with breakdowns ever since that day that you went and told me how it's just another game. How are you so cynical? I didn't know that you were just like them. When I look around me, everything is all the same. I won't ever let this go. Wait until the final show, where I'm shedding all my clothes. Come and see me head to toe. Haven't been awake this long, but I'd rather just be gone. I'll need another wake up call or something that'll keep me moving on.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือก this one นะคะ เป็นหงส์ที่ต่อกันรูปหัวใจที่เป็นหัวใจไม่เท่ากันนะคะ แต่ก็ดูโรแมนติกมากๆเลยนะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับไพ่ที่ได้รับเลยนะคะ สิ่งที่คุณได้รับนะคะก็คือ the first one นะคะ Seven of Chalices ค่ะ Ten of Chalices แล้วก็ The Devil นะคะนะสามกองตรงนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ว่าบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็น one night stand friend with benefit นะคะ เป็นความสัมพันธ์ทางกายค่ะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆเลยนะคะ มีพลังงานที่ดึงดูดเข้าหากันเนาะมีความรู้สึกของการแบบ Sexual attraction มี sex appeal นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มี sex appeal ค่อนข้างสูง เขาอาจจะเป็นคนที่มี six pack นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเลข หกเก้าเก้าหก หกสามสามหก อยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรือ สามสองสามสาม อะไรเนี่ย หกสามสอง สามหกสอง อะไรเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่คุณรู้สึกได้นะคะ หรือไม่อย่างนั้นค่ะ คุณก็เป็นคนที่เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี sexual attraction สูงมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นดังนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ควีนก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเขามีความคิดถึงคุณค่อนข้างมากเลยนะคะ และเขาก็คิดหลายอย่างที่เกี่ยวกับคุณเลยค่ะ คิดว่าอยากจะทำนู่นนั่นนี่นะคะ อยากจะ take action กับคุณนะคะ อยากจะเข้าหาคุณ อยากจะชวนคุณไปเที่ยวไปออกเดทนะคะ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีความสุข อยากจะแอบแซบกับคุณนะคะ เป็นสิ่งที่โดดเด่นด้วยเช่นกันค่ะ คิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลยนะคะ สุดท้ายก็เป็นแค่ความคิดนะ คุณรู้สึกว่าเขาคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขากลับไปทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น memories ที่มีต่อกันนะคะ บทสนทนาเก่าๆนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าวันนั้นคุยโทรศัพท์กันอยู่นะ ก็นึกย้อนกลับไปว่าไอ้คำพูดนั้นที่เธอพูดมาเนี่ย มันหมายถึงอะไรนะ เอากลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะเพิ่มเติมอีกนะคะ สร้างกำลังใจกับตัวเองว่าคุณเองก็รู้สึกดีกับเขาเหมือนกัน คุณเองก็ชอบเขาเหมือนกันนะคะ คุณรู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ เขาแฮปปี้มากเลยนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยมีความเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ นะ ยิ่งถ้าบางคนในที่นี้แอบแซบด้วยกันแล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเรื่องบนเตียงเราก็เข้ากันได้ดี ไลฟ์สไตล์เราก็เข้ากันได้ดีนะ รู้สึกว่ามันแบบเด็ดเผ็ดมัน รู้สึกว่ามันแบบเข้ากันได้ดีมากๆ และเนี่ยแหละคือคุณสมบัติที่ดีของการสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่นี้เนี่ยคือรู้สึกว่าเขาอะอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากสร้างแบบความสัมพันธ์ที่มันหนักแน่นที่มันชัดเจนที่มันแบบจับต้องได้กับคุณ แต่ใจหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมกับเรื่องของการมี in a relationship เนาะกับการสร้างความสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะคะ ใจหนึ่งก็ยังไม่พร้อมกับตรงจุดนี้ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเออ แต่เขาก็ชอบคุณนะอะไรเงี้ย แต่เขาก็รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีนะ เราเข้าขากันได้ดีมากเลย และนานๆที่เราจะเจอคนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเออเขาชอบคุณมากไหม เขาคิดจริงจังกับคุณมากไหม ก็ต้องบอกเลยว่าจริงจังกับคุณมากในแง่ที่มากกว่าเรื่องบนเตียงแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องให้เวลาเขานะคะ ในการตกตะกอนกับตัวเอง แล้วก็ให้เวลาเขาในการที่จะ กล้า สานสัมพันธ์กับคุณในระดับที่ทั้งคุณและเขาต่างก็ต้องการนะคะ เอ เค เอ ก็คือเรื่องของการแบบ เป็นฟงเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยเขาอ่ะก็ดูอยากจะเป็นแฟนกับคุณ แต่อีกใจนึงเขาก็ดูเหมือนกับแบบว่า ยังลังเลชั่งใจไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ฉันจะพร้อมแล้วหรือยังนะกับการที่จะดูแลใครสักคนในฐานะคนรักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ overall คือถามว่าดีไหมควีนว่าค่อนข้างดีเลยนะ จาก energy ที่ไพ่เปิดมาตรงนี้นะคะนะก็มองว่าคิดถึงคุณรู้สึกดีกับคุณนะคะ แล้วก็อยากแซบกับคุณมากๆ ถ้าได้แซบกันแล้วอยากแซบกันอีกชอบการแซบกับคุณ แล้วก็ รู้สึกว่าคุณคือบ้านของเขานะคะถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรอย่างแท้จริงนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้และน็อกโครกูได้นะคะ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ยินดีมากที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และถ้าหากว่าคุณอยากจะ ได้คนที่ใช่ในแบบที่ต้องการเนี่ยนะ ก็มาโค้ชกันนะคะ ช่วยได้แน่นอนค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกหงส์คู่ที่กำลังจะบรรจบเข้าหากันนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะก็คือ The Hangman The Lover แล้วก็ Nine of Swords นะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่เป็น soulmate กันอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีบอนมีพันธะที่ผูกพันกันมานะคะ มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณนะคะ มีการไปมูเตรูมาในเรื่องของความรักด้วยนะคะนั่นคือสิ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ อันนี้เป็น energy สำหรับบางคนเท่านั้น but not for everyone ค่ะควีนรู้สึกว่านี่คือความสัมพันธ์แบบ twin flame relationship และตอนนี้คือบททดสอบจากจักรวาลค่ะ ซึ่งมัน require การมองโลกในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ความอดทนในความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆควีนรู้สึกถึงความห่างไกลกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห่างไกลทางกาย หรือห่างไกลทางใจนะคะ ในแง่ตรงนี้ค่ะ คือควีนรู้สึกนะคะว่า มันดูมีเรื่องของการห่างกันเกิดขึ้นนะคะ เช่นบางคนอาจจะเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนต่างไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะคุณรู้สึกถึงสวิตเซอร์แลนด์ไอร์แลนด์หรือว่าอเมริกาค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะนะคือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะคะ โดดเด่นมากๆนะจ้าจากสิ่งที่สิ่งที่มันเด่นขึ้นมาตรงจุดนี้นะคะนะและนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ควีนรู้สึกได้อีกนะคะ ก็คือ energy ของคนที่ไม่ได้คุยกันค่ะ มันดูมี คุณชาวไม่ดีมันดูมีการแบบขาดหายกันไปอะไรอย่างนี้นะคะนะ หรือว่าแบบห่างๆกันไป และมันอยู่ใน process ที่บางคนในที่นี้อาจจะได้คุยกันแล้ว หรือบางคนเนี่ยใกล้ที่จะได้คุยกันนะคะ overall เป็นประมาณนี้นะคะ ที่นี้ความคิดของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ สำหรับ overall ตรงจุดนี้นะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าความห่างไกลกันยิ่งห่าง ยิ่งไม่ได้คุยกัน ยิ่งคิดถึงกันและกัน ยิ่งโหยหากันและกัน ยิ่งรู้สึกดึงดูดให้กลับเข้ามาหากัน นั่นคือสิ่งที่โดดเด่นมากๆนะคะนะคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ค่ะ บางคนนะคะ คนของคุณนะคะ รอคอยการติดต่อ รอคอยการพูดคุยจากคุณอยู่นะคะ และเขาก็รู้สึกว่า เมื่อไหร่กันนะที่คุณจะติดต่อมา แต่บางคนเนี่ยก็คือติดต่อมาแล้ว เขาก็รู้สึก appreciate ในการที่คุณติดต่อมา แต่แค่ไม่รู้ว่า จะทำยังไงดี จะตอบกลับยังไง หรืออะไรยังไงค่ะ บางคนในที่นี้นะคะอาจจะดีลอยู่กับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่ามีคนคุยหลายคนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเขามีคนคุยหลายคนเนี่ย มัน เป็นสิ่งที่เขาต้องเลือกว่าเขาจะโฟกัสที่ใครนะคะ หรือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีคนคุยหลายคน แต่ณตอนนี้เนี่ย มันมีสิ่งที่เขาต้องเลือกระหว่างเรื่องของความรักกับเรื่องของชีวิต เรื่องของการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาจะสามารถเลือกได้โฟกัสแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะได้มันมีประสิทธิภาพ ใจหนึ่งก็อยากไปต่อกับคุณ ใจหนึ่งก็อยาก spend time กับคุณ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาตอนนี้เนี่ย มันเครียด แล้วก็ชีวิตของเขาตอนนี้เนี่ยควรที่จะมีการแบบ take action อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ก็คืออีกนัยยะหนึ่งที่ควีนรู้สึกได้ค่ะ ควีนรู้สึกว่าคุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลานะคะควีนรู้สึกว่าเขาอ่ะอยากมีคุณอยู่ในชีวิต แล้วควีนก็รู้สึกว่าเขา connect กับคุณมากๆ และเขา เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาจนบางครั้งเนี่ยมันเป็นความคิดถึงที่ทำให้เขาเครียด เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดี เพราะความคิดถึงบางทีมันเอ่อล้นมากเกินไปนะคะ มันทะลักถลามมามากเกินไปจนแบบตั้งตัวไม่ถูก ทำตัวไม่ได้ ทำตัวไม่เป็นอย่างเงี้ย เออ ฉันต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ ถึงแม้แต่คุณและเขานะ ตอนนี้มันจะห่างกันไม่ว่าจะเชิง physical หรือ mental นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ คุณเองก็ยังเป็นคนสำคัญในจิตใจของเขามาโดยตลอดนะคะควีนรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่เขาต้องจัดการกับภาระหรือสิ่งที่เขาแบกรับหรือว่า ทางเลือกที่เขากำลังเลือกอยู่ เขาต้องมี responsibility ที่มันดีมากกว่านี้นะคะนะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้จาก energy ตรงนี้ค่ะนะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรอย่างแท้จริงนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้และน็อกโครกูได้นะคะ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ยินดีมากที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และถ้าหากว่าคุณอยากจะ ได้คนที่ใช่ในแบบที่ต้องการเนี่ยนะ ก็มาโค้ชกันนะคะ ช่วยได้แน่นอนค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกหงส์นะคะ หงส์ที่บรรจบเข้าหากันแล้วนะคะ เป็นรูปหัวใจที่มีความนุ่มฟูนะคะ ดูแล้วโรแมนติกมากๆเลยค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะก็คือ Eight of Coins นะคะ Nine of Wands แล้วก็ The Emperor นะคะ จาก Energy ตรงนี้นะควีนรู้สึกอย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่านี่คือความสัมพันธ์แบบ Twin Flame Relationship นะคะ บางคนอาจจะเดทอยู่กับชาวราศีเมษนะคะนะ บางคนอาจจะเดทอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ คนจีนเกาหลีญี่ปุ่น หรือว่าอังกฤษอเมริกาที่ค่อนข้างโดดเด่นมากออสเตรเลียด้วยนะคะ บางคนอาจจะอยากไปออสเตรเลียนะคะ บางคนเนี่ยชอบหนุ่มผมบลอนด์นะคะ ตาสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่แบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะนะ ควีนรู้สึกว่าคนของคุณนะคะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะและเขาอ่ะอยากให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบที่เขาต้องการนะคะอยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปในแบบที่เขาอยากได้ถ้าณตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมมีแฟนฉันก็จะเลี้ยงไข่เธอไปก่อนหนึ่งกลุ่มนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเดทอยู่กับ partner หุ้นส่วนของคุณนะคะหรือคุณอาจจะแอบชอบแบบเจ้านายในที่ทำงานนะคะผู้บริหารนะคะ ซี อี โอ ซี เอฟ โอ ซี ที โอ นะคะคือสิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะนะจากพลังงานตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะอยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ สำหรับความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าตัวคนของคุณเนี่ยเขา เขายังไม่พร้อมที่จะมีแฟนนะคะเขายังไม่พร้อมที่จะ ให้คุณเป็นแฟนของเขานะคะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สำคัญสำหรับเขาหรือว่าไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาเพราะเขารู้มาโดยตลอดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เขาอาจจะกำลังโฟกัสที่ชีวิตของเขาเองค่ะควีนรู้สึกว่าเขากำลังโฟกัสที่เรื่องของการทำมาหากินนะคะแล้วก็การสร้างฐานะของตัวเองให้มั่นคงร่ำรวยมากขึ้นกว่านี้นะคะรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยปังๆแบบมากขึ้นยิ่งๆขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะคะนะเอ่อควีนรู้สึกว่าเขาอะมีความคิดของการอยากคุยกับคุณอยากอยากมี relationship กับคุณเพียงแต่ว่าเขาอะยังไม่พร้อมที่จะมี relationship ในตอนนี้นะคะเพราะเขาไม่แน่ใจว่า เขาจะสามารถดูแลคุณได้ดีจริงๆหรือเปล่าเพราะณตอนนี้เนี่ยเขาอยากเขายังเอาชีวิตของเขาเองไม่ค่อยรอดเลยหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเขาในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ปังปุริเย่มากเท่าที่ควรหรือเขาอาจจะ enjoy กับการ ทำมาหากินหรือถ้าให้เลือกเลือกระหว่างแฟนกับงานเขาเป็นมนุษย์ประเภทที่เลือกงานมาก่อนแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยและหลายครั้งที่เขาเลิกกับคนรักหรือคนคุยเพราะเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็กลัวว่า ถ้าเกิดมันรีบ jump into relationship ไปคุณจะเทเขาเหมือนกับที่ผู้หญิงหลายๆคนเทเขานะคะคือรู้สึกว่าเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปเขาอยากที่จะมีความพยายามในความสัมพันธ์ตรงนี้มากขึ้นและเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ work out และเขาก็อยากได้คุณเป็นแฟนเพียงแต่ว่าไอ้ความอยากตรงนี้เนี่ยมันอยากได้ในช่วงเวลาที่เขาต้องการนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็แค่ต้องรอจนกว่าจะถึง timing ที่ใช่เพราะว่าคุณคือ number one ในใจของเขาและเขาคิดถึงคุณมาโดยตลอดและเขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปด้วยนะคะและเขาก็กลัวการทะเลาะกันกับคุณและเขาก็กลัวคุณจะไม่เข้าใจเขาค่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นคุณคือคนที่ใช่แล้วก็เป็น the one ในใจของเขาซึ่งเขา รู้สึกโชคดีมากๆที่ได้เจอคุณนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรอย่างแท้จริงนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้และน็อกโครกูได้นะคะ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ยินดีมากที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และถ้าหากว่าคุณอยากจะได้คนที่ใช่ในแบบที่ต้องการเนี่ยนะ ก็มาโค้ชกันนะคะ ช่วยได้แน่นอนค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.